สวัสดีครับ วันนี้ คังไปเยยเคยไปยังครับทริปแรก
เคยยังภาษาอังกฤษว่าอะไร
เราจะไป เคยไปยังภาษาอังกฤษว่า never go
ไม่ โอ้ย never ever ไหม ever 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 have you go แน่
เอาภาษาไทยให้รอดก่อนใช่
วันนี้เราจะพาทุก เฮ้ ตอนนี้เราอยู่ไหนวะ ตอนนี้เราก็อยู่ในพระตำหนักแล้วนะคะ ทำไมเราแอบได้ยินเสียงรถ
เสียงรถข้างนอก
อ๋อเหรอ นี่นะคะก็เป็นพระตำหนัก
ทางเข้า
ทางเข้า แล้วเราก็ใส่ชุดเรียบร้อยมากมีแหวกด้วย ธรรมชาติดีมากเลยที่นี่
มันเป็นทางลงเนินนะครับ จะเดินไม่เหนื่อย
<laughs>
มันจะไหลลงสบายมาก
โหข้างในนี้ร่มรื่นแบบสุดๆอ่ะ
สุดๆเลยเหรอ
เออ
โชว์ความเย็น
แง่ร่มรื่นแบบสุดๆอ่ะ
เย็นสบาย
จริง
โคตรเย็น เย็นแบบสุดๆ
ขี้เวอร์
จริง อยากรู้ว่าเย็นแค่ไหนต้องมาลองเองนะครับ เขาบอกว่าเย็นสุดๆโคตรเย็น
ใช่
90%
ขึ้นมาถึงพระตำหนัก
ปีกไม้
ปีกไม้นะคะทำไมต้องปีกไม้
ไม่รู้เหมือนกัน
นั่นไงมันมีไม้เห็นป่ะผนังอ่ะผนังอ่ะเป็นไม้
อ๋อ ฝาด้านบนใช่ไหม
ใช่
ข้างล่างเป็นอิฐ
นี่สวยมากๆไม่ได้หรอก
ให้เข้าได้ไหม
ถ่ายได้แต่ข้างนอกนั่นแหละแต่ว่า
ใช่ไหม
แค่เดินดูข้างนอกก็สวยแล้ว
บ้านเลขที่ 1
นี่ ดูสิ สวยมาก
ตอนนี้เหมือนจะ ต่อเติมหลังคาใหม่หรือเปล่า
แบบเหมือนบ้าน ในหนังเลย
สไตล์ฝรั่ง
เออ เราเข้ามาเขาจะตีเราไหม สวยมาก ว้าว อุ้ย
เป็นบ้านกลางหุบเขาภูพานเฮ้ยไม่ใช่บ้านพระตำหนัก
สวยๆ เป็นแบบ สายฝรั่งมากๆ
ตรงนี้เป็นองค์พระตำหนักที่ประทับของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ และสมเด็จพระนางเจ้า ที่เคยเข้ามาชม
พระบรมราชินีนาถ
ก็โปรดเยี่ยมชมด้วยความสุภาพนะครับ
<laughs> ใครหยาบคายไม่ต้องมาเลยนะคะ
ถ้าเกิดใส่ขาสั้นมาเข้ามาได้นะครับ แต่เขาจะมี เขาเรียกอะไรผ้าประมาณนี้
ใช่ ซึ่งเราก็ใส่มาเป็นซะแฟชั่นเชียว
มาปิดไว้ให้ คล้ายๆไปวัด
เอ๊ะเสียงอะไรนะ
เข้ามาในนี้ก็จะมีเสียง
เสียงธง
ลมพัดเสียงนกร้องเป็นระยะระยะนะครับ
เย็นมากๆ
บรรยากาศจะดีมากมาย ผู้คนก็เข้ามาเยี่ยมชม ระดับหนึ่ง ก็มาถ่ายรูปพักผ่อนกัน ชมธรรมชาติแล้วก็ความสวยงามของพระตำหนักต่างๆนะครับ
ไปทางโน้นดีกว่า
จุดเด่นสังเกตที่ เห็นในพระตำหนักนี้ก็คือ จะมีดอกเฟื่องฟ้า พันเลี้ยวเกี้ยวเกี้ยวเคี้ยวเคี้ยวคดบริขึ้นไปตามต้นไม้ต่างๆนะครับ
พันรถเลี้ยวเคี้ยวคดไม่ใช่อยู่ดี
ซึ่งสวยพอสมควร ไม่รู้เห็นหรือเปล่าถ้ามองจากกล้องมันจะอยู่บน
เห็นชมพูชมพู
ยอดไม้ชมพูชมพู ซึ่งหาได้ดูยากอยู่นะครับ
สวยมาก
ตาม
ร่มรื่น
บ้านคนทั่วไปไม่น่าจะมีแบบนี้ที่สูงๆแบบนี้
สุดๆ ใครไปรู้นะนี่อาจจะมีไดโนเสาร์อยู่ก็ได้
แต่ก่อนเนาะอาจจะมี
ตอนนี้อะ
ตอนนี้เหรอ ทีเล็กเหรอ
ทีเร็ก
ทีเล็ก กับพวกแรปเตอร์นะ
นี่ดู โอ้ ที่เราเดินมาเมื่อกี้ อย่า ไปไหนต่อ
หยุดหรอข้อมูลหน่อย
สวยมากอ่ะเฮ้ย <laughs> ตกใจ ดูสิดอกไม้สวยมาก
ทำอาหาร ครัวถูกแล้ว
ยา โอ้อากาศร่มเย็นร่มเย็นเป็นสุขมากๆ
ลม ลมเย็นมาก ข้อดี
เย็นสุด
ข้อดีของพระตำหนักภูพานนี้นะครับ เย็นสุดๆเย็นมาก
ๆเมื่อกี้อะไรกัด
ๆถ้าใครอยากหลบร้อนโดยไม่ต้องใช้แอร์
กว่าจะมาถึงเถอะ
<laughs> ก็มาพักผ่อนไงเอาเสื่อมาปูนอนเล่นได้ไหม
เหรอ ไปทางไหนทางนี้เหรอ
หรือเปล่า ใช่ มันจะมีตรงเนี้ย ที่เป็นหิน
นี่ร่มรื่นสุดๆคือที่นี้แบบ ที่นี่ เราเจอต้นไม้หรือดอกไม้อะไรแปลกๆเยอะมาก อย่างเช่นต้นข้างหลังเราเลย
เฮ้ยกวางมีกวาง
ไหนไหน
กวางสี่ดวง
กวางกวาง โอ้ไม่เห็นเลยไกลมากๆแต่แบบ
ดอกเหลืองๆนี่สวยดี
กวางน่าจะเป็นเพื่อนของ
อันนี้จะเป็นเครือของดอกอัญชัน
วัว
กับดอกอะไรไม่รู้เหลืองๆ
เฮ้ยสวยเวอร์ แต่ทางนั้นเหมือนเราจะไปไม่ได้นะคะเพราะว่ามีพี่ยามสองคนยืนมองเราอยู่
อ๋อ
พร้อมที่กำลังจะบอกว่าห้ามเข้า
ใช่ไหม ตรงนี้เข้าได้นี่
สวยมากเลย
ดูใช่ไหม
นี่ที่เราเดินมาเมื่อกี้นะฮะ
ใช่
ว่า เราเจอ กระท่อมน้อย
ท่ามกลางต้นหูกระจง
อยาก
ควรปลูกให้ห่างจากกระท่อม
ใช่
แต่นี่ปลูกติดกระท่อมเลย
หูกระจก <laughs> นี่ติดปลูกติดเลยนะฮะ
นี่จะมีชื่อกระท่อมปะ
ว้าว นี่ชื่อกระท่อมว่าเย็นสิริเพราะพระบริบาลเอ๊ะ มันคุ้นๆ
เพลง
แดดหายไปแล้ว
อันนี้
นี่ที่อ่านหนังสือประจำหมู่บ้าน
ที่อ่านหนังสือประจำหมู่บ้าน
คืออะไรที่นี่คือที่ไหนเหรอ เป็นอารมณ์เหมือน exhibition เล็กๆค่ะเป็นนิทรรศการ สวยดีนะร่มรื่น เดินต่อไป ยา
มียุ้งฉางด้วยไว้เก็บข้าว
แอบหลอนนิดๆยอ สวยมากนะคะสรุปที่นี่ก็เย็นมากถ้าไม่นับ เหงื่อที่เราเดินเล่นแล้วก็ถ่ายรูป ต่างๆนะถือว่าที่นี่เย็นสุดๆ
เกียง
<laughs> ที่นี่ต้นไม้สูงสูงมาก
สูงกว่าคนอีกอะ
ก็แหง่ไหม
ใช่ปะ
เรากลับทางเดิมไหม
ใช่ เห็นเขาค่ากลับ
ย่า
เตรียมดอกไม้ ที่สวยที่สุด ที่คิดว่าจะหาได้ เตรียมขนม ที่เธอชอบสหามาจากทุกๆแห่งหน เตรียมคำร้อง ท่วงทำนอง อยากจะร้องให้เธอฟัง แหวนวงนั้น ที่เธอใฝ่ฝัน ฉันจะหามาให้เธอ ไม่เคย จะทำอะไรแบบนี้มาก่อนเพราะไม่เคยรู้สึกแบบนี้มาก่อนแต่เพราะเธอแต่เพราะเธอ ฉันจึงยอมเธอกลับบอกว่าอย่าพยายามอย่าพยายามอีกเลย ให้ฉันโยนทิ้งทุกอย่าง พอสักที ได้ไหมกลับบอกว่าอย่าพยายามแม้ฉันจะพยายามเท่าไร ทุกอย่างนั้นคือความฝันที่ฉันฝันไป สุดท้ายเธอมองไม่เห็นค่าฉันเลย ไม่เคย จะทำอะไรแบบนี้มาก่อนเพราะไม่เคยรู้สึกแบบนี้มาก่อนแต่เพราะเธอแต่เพราะเธอ ฉันจึงยอมเธอกลับบอกว่าอย่าพยายามอย่าพยายามอีกเลย ให้ฉันยอมทิ้งทุกอย่าง พอสักที ได้ไหมกลับบอกว่าอย่าพยายามแม้ฉันจะพยายามเท่าไร ทุกอย่างนั้นคือความฝันที่ฉันฝันไป สุดท้ เธอมองไม่เห็น
Yo
ค่าฉันเล
ก็มองให้ลึกจนถึงความหมายของจิตใจ
ย
ที่ฉันนั้นเฝ้าและทำทุกอย่างเพื่อเธอผ่านมานั่นคืออะไร ทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอได้ทำมันทำให้ใจฉันสับสน ทุกสิ่งทุกอย่างมันวกวนลึกๆลงไปในจิตใจ Yeah. Listen, I love you and try to know you my baby. I love you.
เธอกลับบอกว่าอย่าพยายามอย่าพยายามอีกเลย ให้ฉันโยนทิ้งทุกอย่าง no พอสักที ได้ไหมกลับบอกว่าอย่าพยายามแม้ฉันจะพยายามเท่าไร ทุกอย่างนั้นคือความฝันที่ฉันฝันไป สุดท้ายเธอมองไม่เห็นค่าฉันเลย อย่าพยายามอีกเลย ให้ฉันโยนทิ้งทุกอย่าง no พอสักที ได้ไหมกลับบอกว่าอย่าพยายามแม้ฉันจะพยายามเท่าไร ทุกอย่างนั้นคือความฝันที่ฉันฝันไป สุดท้ายเธอมองไม่เห็นค่าฉันเลย